อ๋อ
เข้ามาเนี่ยเพื่อจะดูดอย่างเดียว กลุ่มลับจะเพิ่งเอากลุ่มอื่นมา อันนี้กำลัง
พี่สายกดหนึ่งอ่ะพี่บอกอยู่กลุ่มกลุ่มลับเชฟยันกดกดหนึ่งนี่ เห็นไหมพี่สงวนกดระฆังค่ะพี่สงวนนี่แค่ให้กำลังใจนะคะกดระฆังนี่ไม่กดหนึ่งนะคะ
ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยว
แปลว่าไม่มีเนื้อโฆษณา
ไม่มีมันติดเหลืองไปแล้ว
โอ้โหติดเหลือง
อืม
ตายแล้ว ฟ้าก็จะผ่า
โอ้ยปากแม่
ปากไม่ก่อตั้งแต่ขึ้น
เออ
เอ
รถมาไม่เค้ยมงคลเลย
ย เชฟยัน
เดี๋ยวจะไล่ลงรถ
เชฟยันอยากได้อยากได้ซีดีลับอ่ะเชฟยัน
เออ
เออ
ไม่ก่อเนี่ยตลอด
งอนกันแล้ว
อยากถ้าอยากได้ซื้ออันนั้นผมก่อนกาแฟผมก่อน
โอ๊ย
งอนไปละ
ใครบอกเจ้าล่ะเออ
ค่อยบอกเจ้าค่อยบอกเจ้าเติมน้ำมันเลย
ผมไลน์ไปหาคุณคุณเมื่อไหร่คุณจะตอบผมมาเนี่ย
เออ งอนอีกแล้วค่อยบอกเจ้าอ่ะ
เข้า เข้ามาให้โดนว่า
เออเนี่ยผมเปิดดูไลน์คุณตั้งนานแล้วนะคุณนัดผมบ่ายสามอ่ะบ่ายเนี่ยมันจะมันจะมืดแล้ว
นี่ โอ้ นี่เห็นไหม
ได้ยินโมโหนะ
เออเนี่ย
เร็วๆรีบตอบมา
เอออย่าอย่าอย่าให้ของขึ้น
คุณจะถ้าคุณไม่ตอบผมวันนี้นะผมไม่ให้คุณเซิงไม่โกรธหรอก
นี่ <laughs> เฮ้ยเพราะอย่างนี้นี่แหละ
ผมผมจะซื้อกุญแจมาล็อกไว้
เขาบอกว่าจะเกิดความเสียหายเพราะว่าเชฟยัน <laughs> สร้างความเสียหายอีกแล้ว อุ้ยจัดนะเว้ยมีการบอกจัดด้วย
ผมผมจะล็อกกุญแจไว้ถ้าคุณไม่ตอบไลน์ผมเนี่ยคุณไม่ส่งข่าวผมเลย
ถ้าคุณยังไม่เอาไขมันออกให้เหลือหกสิบห้าคุณไม่มีทางได้จัด <laughs> เพราะเอวไม่ผิวไม่ได้ <laughs> อย่างเชฟยันน่ะเหลือห้าสิบห้า
ต้องต้องเพียวๆถึงจะได้เซิงนะครับเพราะ
ถึงไม่มีแรงไง
เมโกะเขาไม่เขาไม่ชอบเซิงคนคนท้องใหญ่ <laughs> มันติดท้อง
<laughs> มันติดพุง แล้วเมโกะไม่ตอบเจอเจอดูดดีอะไร <laughs> เอาแล้วโทรมาแล้วดิ นะใครโทรมา
สวัสดีครับโอ้ย
<laughs>
เนี่ย
อะไร
เนี่ย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนอย่า
เอ๊ะดูดิ
อ่ะคุณเป็นอะไรเนี่ย
ได้ยินคำว่าเซิงรีบรีบโทรมาเลยคำว่าเซิง
กลัวไม่ให้เซย
ติดใจคำว่าเซิง
ลองขึ้น
อะของขึ้นเลยไหวเหรอถามหน่อย <laughs> เอ้ยอะไร
ถามเมโกะเมโกะไม่ยอมตอบเพราะว่าขอดูทีได้ไหม
อ๋อ
เข้ามาเนี่ยเพื่อจะดูดอย่างเดียว
เขาไม่ดูดนมเนี่ยติดเหลืองอีกแล้ว
หัว ได้นี่พูดพูดเองนะหัวนมอ่ะ
เออคลิปตัวเองเออติดเหลืองไปเลย
ไหนๆก็เหลืองแล้วอ่ะ
อยู่อันนี้ครับ
เดี๋ยวไปตัดออก
อยู่อะไรวะเนี่ย
ขอนแก่น
ขอนแก่นครับขอนแก่น
ขอนแก่น ก็ขอนแก่นไงไม่เป็นไร
เออว่าห้าว่าห้าเนาะ
เออ
เออเอาหัวเราะ
ใกล้ใกล้จะเข้าอุดรแล้ว
จะไปกุดจับแล้วไปถึงแล้ว
ขอถาม ไม่ขอถามหน่อยกลุ่มลับกลุ่มลับอะใครเป็นกลุ่มลับ บอกหน่อยเด้
ไม่รู้กลุ่มลับอะไร
กลุ่มลับไง
กลุ่มลับไม่เคยอยู่ในกลุ่มไหนเลย
ไม่เคยอยู่ในกลุ่มไหนเลย
กลุ่มไมโกะได้ไหมจ๊ะ
ว้า
ได้ กดหนึ่งกดหนึ่ง
ว
เราจะส่ง
อยู่กลุ่มเมโกะกดหนึ่ง
เราจะส่งรูปให้ทุกวันนะ <laughs> รูปหลุด
อยากอยู่อยากอยู่ในอยากอยู่ในใจไมโกะได้ไหม
ว้าว
เอาเอาเอามาอยู่ไปไหนอะมาดูนั่งอยู่ข้างหรือเปล่าจะดึงหู
ไม่ เมียเข้าใจเมียเข้าใจเออเมียปล่อยแล้ว
เมียบอกว่าให้มีเมียน้อยได้
อ
ว้าว
อ่า
่าช่วงนี้ใช่ไหมช่วงนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้
ให้ให้เดี๋ยวก่อน
ผมใจถือพืชได้พี่ถึงใจ
เฮ้ย
โอ้โห
เหรอ
เมียให้เมียให้มีให้มีเมียตัวน้อยๆได้ใช่ไหม
เมียบอกว่าจะได้ตบแบบไม่มีใครสู้ เมียเมียบอกว่าตบแล้วจะได้ไม่เจ็บมือ
เออดูสิ
เออ
เอาตัวเล็กๆกว่ามาอยู่จะได้สู้ไม่ได้
เฮ้ยเขาเขาคอมเมนต์อะไรเนี่ย
เขาให้รูปหัวใจแล้วเขาก็บอกว่า
โมโมนี่อะไรเนี่ย
แมกโนเลียมุน
มินุยมูนีดาอ๋อปล่อยการก่อนปล่อยก่อน
ว่าก่อน
ปล่อย
เออปล่อย
อย่า
ก่อน
ก่อน
อย่าอย่าอย่า
อันนี้อันนี้จะสร้างกลุ่มลับอย่าเพิ่งเอากลุ่มอื่นมา อันนี้กำลังจะสร้างกลุ่มลับปล่อยภาพคลิปเด็ดอ่า
เอ อมาอยู่กลุ่มเดียวกันนะกลุ่มบักฮูคีสี่สี่สี่
เน่เน่อ่าอ่าอ่าโอนโอนค่ามันมาให้ด้วยจะไปส่งไมโกะให้
มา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 เดี๋ยวให้ห้าพันครับ
ว้าว
เฮ้ยของจริงเว้ย
โอ้ใจใหญ่นะเนี่ย
เว้ยของจริงเว้ย
ใจใหญ่
อ๋อ
ดูตัวเขาสิตัวเขาก็ใหญ่
ไม่มีไม่มีไม่มีห้องลับนะ
นี่
ว้าว
<laughs> มีแต่ภาพลับ
มีแต่ภาพลับของใครเอ่ยอ่ะ
แอนนาที
ครับผมขอบคุณครับ
อ้าวแล้วโทรมาเนี่ยจะมีเรื่องอะไร
ครับผม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันในแชทครับคุยในแชท
มีเสียงมีโก้หน่อยมีมีโก้ปิดเสียงหน่อย
ไปเสียงไปเสียงนะ
อ๋อปิดเสียงหน่อยได้
อย่าไปไหนไปไหนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งโพสนะ
ก็คือกลุ่มกลุ่มลับแล้วนะปิดเสียงเนี่ยปิดเสียง
อย่าเพิ่งนะ แป๊บนึงนะ